สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับกับไอเด็กบ้านนอกนะครับผมวันนี้พามาดูข้าวโพดอาอายุ แปดสิบห้า วันจะ เก้าสิบ วันแล้วครับอีก สอง วันก็ เก้าสิบ วันพอดีนะครับนับตั้งแต่วันปลูกนะครับ นี่ก็อยู่ในสวนอันนี้จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นพันเจ็ดแปดเก้านะครับผมไม่ได้โฆษณาพันธุ์ให้เขานะครับคือผมปลูกพันธุ์นี้ผมก็บอกพันธุ์นี้นะ ไม่มีค่าโฆษณานะครับ ก็ให้ดู ฝักนะครับ แปดสิบเก้าสิบ วันนี้เป็นประมาณไหนนะครับ ส่วนเมล็ดเป็นยังไงนะครับ เม็ดก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะครับ หักให้ดูนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเดี๋ยวไปดูสามสามเก้ากันครับ อันนี้น่าจะเป็นเจ็ดแปดเก้านะครับถ้าจำไม่ผิด เห็นไหมครับ ก็ฝักใหญ่นะครับกำไม่รอบ กำไม่รอบแน่นอนครับผม ก็ฝักก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู สามสามเก้าดีกว่าครับอันนี้เป็นเจ็ดแปดเก้านะครับอันนี้เป็นรอยที่ผมหักไว้ทั้งนั้นแหละครับ หักไว้ให้ดูนะครับเม็ดก็ตึงเลยครับ ตอนนี้ยังไม่ทิ้งน้ำนะครับแปดสิบกว่าวันแปดสิบเก้าสิบวันนี้อย่าเพิ่งทิ้งน้ำนะครับ ก็พยายามให้น้ำไปจนกว่ามันเม็ด สังเกตยังไงก็ง่ายๆครับผมคือถ้าเกิดตรงเนี้ย ถ้าเกิดตรงเนี้ยตรงตรงเราแกะมาดูเนี้ยด้านหน้าเม็ดมันแข็งแล้วเนี่ย หยิกไม่เข้าแล้วเนี่ย เริ่มแข็งแล้วเนี่ยนี่คือมันจะเริ่มแก่แล้วนะครับ พอเราหยิกไม่เข้าปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มแก่แล้วเห็นไหมครับ มันจะเริ่มแก่ไปเรื่อยๆคือเม็ดมันก็จะใหญ่ได้แค่นี้แหละ สุดของมันแล้ว แต่ถ้ามันเป็นประมาณเนี้ยยังเขียวอยู่เนี่ย นี่ประมาณนี้ นี่ยังหยิกเข้าอยู่อย่างเงี้ย อันนี้คือยังสร้างเม็ดไม่สมบูรณ์ดีนะครับ ก็อีกประมาณสักห้าหกวันก็ได้อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็ค่อยให้น้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็เก็บท่อได้เลยครับ รอเกี่ยวรับทรัพย์นะครับ อันนี้ข้างในก็จะเป็นสามสามเก้านะครับ อันนี้อันนี้เป็นโซนของสามสามเก้าแล้วนะครับ สามสามเก้าฝักก็จะอยู่ประมาณเท่านี้ครับ ถือว่าก็ใหญ่นะครับใหญ่อยู่นะครับกำไม่รอบนะครับ เข้าไปดูนะครับแต่ว่าสามสามเก้ามันจะแก่ช้ากว่าเจ็ดแปดเก้าหน่อยนึง ก็ ห่างกันไม่เกิน สามสี่ วันนะผม สามสามเก้าก็ยังเขียวอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับฝัก ก็ถือว่าใหญ่นะครับกำไม่รอบ นี่ผมปลูกทีมากเลยนะครับ เป็นระบบร่องคู่นะครับ กำไม่รอบนะครับ ส่วนระยะการปลูกก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับว่าปลูกระยะห่างที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะบอกอีกรอบหนึ่งนะครับ ระยะห่างของร่องนะครับจากร่องนี้นะครับ เอาแบบละเอียดเลยเนาะ จากร่องนี้ ถึงร่องนี้อยู่ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ ตีซะว่าเก้าสิบเซนนะประมาณเก้าสิบเซนนะครับ เนี่ยจากต้นนี้ ต้นนี้นะครับนี่เป็นร่องคู่นะครับเราจะวางสายไว้อย่างนี้นะครับตรงกลางใช่ไหมครับ ดูนะครับ เราจะวางสายไว้ตรงกลางอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ระยะห่างของต้นนี้ ถึงต้นนี้ ถึงเนี่ยถึงร่องเนี่ยร่องเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเซนนะครับ ส่วนระยะห่างของต้นเนี่ย จากต้นนี้ถึงต้นนี้ถ้าจะให้ดีเลยแบบต้นสมบูรณ์แข็งแรงลำใหญ่เลยเนี่ยต้อง เนี่ยอันนี้แปดสิบกว่าวันแล้วนะครับ ต้องระยะห่างต้องประมาณยี่สิบห้าเซนถึงจะดีนะครับ ถ้าเกิดถี่มากเดี๋ยวให้ดูตรงที่มันถี่มากครับ ถ้าเกิดถี่มากเห็นไหมครับต้นมันก็จะเล็กแกะแกนแล้วฝักมันก็ ไม่ใหญ่นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเกิดติดกันเกินฝักไม่ใหญ่นะครับ แต่ถ้ามันได้ระยะอย่างเงี้ย ถึงเนี้ยถึงเนี้ยยี่สิบเซนขึ้นไปเนี่ยจากเนี้ยถึงเนี้ยยี่สิบห้าเซนเนี่ยแล้วก็สายจะอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ย ฝักมันก็จะอยู่ประมาณเท่านี้ เห็นไหมครับคลิปนี้ละเอียดหน่อยนะครับ เนี่ยประมาณเท่านี้นะครับเห็นไหมครับ ส่วนระยะห่างของอีกร่องหนึ่งนะครับจากร่องนี้นะครับ ถึงร่องนี้นะครับจะอยู่ประมาณเก้าสิบเซนครับผม ก็แต่ว่าระยะห่างของต้นนี้ถึงต้นนี้จะอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบนะครับ มันก็จะได้อีกต้นหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ระยะห่างก็จากนี้ถึงนี่ก็ ยี่สิบเซน จากต้นนี้ถึงต้นนี้ก็อยู่ยี่สิบห้าเซนประมาณนี้ครับผม นี่พาไปดูข้างในนะครับสามสามเก้านะครับ อันนี้อายุประมาณแปดสิบกว่าวันเกือบเก้าสิบวันแล้วครับผม ก็อย่าเพิ่งทิ้งน้ำนะครับ ให้น้ำไปอีกสักหน่อยนึงครับผมนี่เป็นการทิ้งน้ำรอบสุดท้ายครับ นี่สามสามเก้าก็จะเริ่มแก่บ้างแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรา เราเราทิ้งน้ำไวอย่างเงี้ยมันไม่ได้ว่ามันจะช่วยให้มันแก่ให้มันแห้งขึ้นมานะครับ ยิ่งให้น้ำมากยิ่งแก่ไวเห็นไหมครับของผมเนี่ยยังไม่ถึงเก้าสิบวันเลยเนี่ยเริ่มแก่แล้วเนี่ย เผลอๆไม่ถึงร้อยสิบวันเนี่ยเกี่ยว แล้วเกี่ยวแล้วต้นก็ยังเขียวอยู่ด้วย ไม่หักเลย เห็นไหมครับ เริ่มจะแก่แล้วเห็นไหม มันก็จะทยอยแก่ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลยครับ เห็นไหมครับก็เริ่มแก่แล้ว ดูเม็ดข้างในนะครับ ยิ่งให้น้ำมากยิ่ง ยิ่งแก่ไวนะครับ ไม่ใช่ว่าเราให้น้ำมากไม่ใช่ว่าทิ้งน้ำปั๊บปล่อยให้มันแก่มันไม่แก่นะครับมันเหี่ยวทีนี้ เม็ดมันก็จะลีบนะครับแล้วมันก็จะบุ๋มตรงนี้จะเป็นรอยบุ๋มเข้าไป เม็ดมันไม่เต็มดีครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้ตัดต่อนะครับเกียรตัด ก็ให้ดูข้างนอกนะครับ ดูริมๆบ้างอะไรบ้างนะครับ บางฝักก็ยังเขียวอยู่ แต่ถ้าเกิดเราทิ้งน้ำถ้าเกิดมันแก่ปั๊บเราก็ทิ้งน้ำมันก็จะเริ่มแห้งตามกันไปนะครับ แต่ว่าต้นเราใบบนมันก็ยังยังเขียวอยู่นิดๆหน่อยๆก็ ไม่ล้มครับเวลารถเกี่ยวมันเกี่ยวมันก็เกี่ยวง่ายเลย ฝักมันก็ไม่คอตกนะครับ แต่ว่าเจ็ดแปดเก้าจะจะจะแก่ไวกว่านะครับ สามสามเก้าจะแก่ช้ากว่าหน่อยหนึ่ง ก็ถูเฉลี่ยแล้วก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ ให้ดูนะครับ เทคนิคนี้สำคัญนะครับ การทิ้งน้ำเนี่ยครับ ถ้าเกิดให้น้ำ ถ้าเกิดทิ้งน้ำไวอ่ะ เม็ดมันจะไม่เต็ม เอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า ทิ้งน้ำไวเม็ดไม่เต็ม ทิ้งน้ำช้าหน่อยนึงก็นี่เห็นไหมครับ เม็ดมันก็จะเริ่มยัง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 ใหญ่ได้อีกนะครับ แปดสิบวันนี่ยังไปได้อีกหน่อยนึงครับ เม็ด ตึงดีเห็นไหมครับ ให้ดูนะครับ ให้ดูฝักนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าผมอย่าเพิ่งฟันธงผลผลิตยังไม่ออก อย่าเพิ่งมั่นใจ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับยังไงก็ขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเกี่ยวแปลงนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ นี่แปลงนี้เจ็ดไร่นะครับจะดูว่าเกี่ยวแล้วจะได้เท่าไหร่นะครับ ขนาดฝักอย่างนี้ก็เกี่ยวแล้วมันจะได้สักกี่ตันนะครับตอนนี้ราคาก็กำลังเริ่มจะขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าความชื้นสามสิบน่าจะเจ็ดบาทกว่าตอนนี้ บางฝักก็เริ่มจะแห้งแล้วนะ คือมันสมบูรณ์เห็นไหมครับ ถ้ามันสมบูรณ์ปั๊บ มันแก่ไวนะครับ ถ้าต้นไหนไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวให้ดูต้นที่แบบไม่ค่อยสมบูรณ์ นี่เห็นไหมครับต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ยังเขียวอยู่เห็นไหม แก่ช้า อันนี้ก็ต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ส่วนต้นไหนที่ว่าสมบูรณ์ดีก็จะแก่ไวหน่อยนึง โอเคครับผมคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับเดี๋ยวก็ จะให้น้ำอีกสักรอบหนึ่งครับเอาแบบชุ่มๆเลยก็จะเก็บสายแล้วนะครับ นี่ก็จะเก้า เก้าสิบวันแล้ว ประมาณนั้นแหละ แต่ปกติถ้าจะให้ดีก็ประมาณร้อยวันนะครับแต่ผมดูแล้วของผมมัน แก่ไวนะครับก็ให้น้ำอีกรอบหนึ่งเผื่อเวลา รถเกี่ยวลงมันก็จะได้ต้นจะได้ไม่หักเลยนะครับ ในอย่างฝักจะได้ไม่ไม่งอนะครับ แล้วเวลาไถก็ไถง่ายเลยครับชุดต่อไปก็ดินก็ยังไม่แห้งดีนะครับ เวลาไถก็ไถง่ายนะครับไม่แข็งครับดิน โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ